นี่ครับ ง่ายๆนะครับ แจเบอร์ยี่สิบสี่สองตัวครับ งัดขึ้นเลยนะไม่ต้องหาตัวดูดครับ สวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่างเทคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับ ช่องที่มีแต่ การซ่อมนะครับรถเกี่ยว รถไถนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพามาดูครับเจ้า ตัวนี้ครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ กับงานไล่เบาครับยกฝาตัดฟันเกลียวดันทศเตอร์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาดู งานไล่เบาดูไปหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ จะพามาดูการ เปลี่ยนลูกปืนตะแกรงร่อนนะครับแบบง่ายนะครับ นี่ช่างติกับช่างโดนะครับกำลังถอดอยู่ครับ นี่ก็ถอดน็อต น็อตตัวยกตะแกรงนะครับ นะครับฝั่งละสามตัวนะครับ แล้วก็เนี่ยชักออกมานะครับเป็นลิ้นชักแบบนี้นะครับ ดึงออกมาแบบโอ้เบาหน่อยลูกพี่ โอ้ ฝุ่นเยอะครับ จำลูกปืนมาซะเนี่ยสมเธอ นี่นะครับ มองดูเหมือนว่าจะไม่สำคัญนะครับนี่ ถ้าแตกมานี่ก็สำคัญนะครับ แตกมาก็หลายหมื่นนะครับ มันไม่ได้แตกแค่ลูกปืนนะครับถ้าถ้าลูกปืนนี่แตก จะลามนะครับ จะลามมานะครับนี่ครับ แตกตัวนี้นะครับ ฮะ ลูกค้าใจเย็นๆนะครับ เราไล่ให้ทุกคันนะครับทำให้ทุกคันนะครับ วันนี้ช่างทิกจะไม่ค่อยได้ทำงานนะครับช่วงนี้ รับสายอย่างเดียวครับ นี่นะครับลูกปืนตะแกรงร่อนนะครับ เปลี่ยนทุกปีได้ก็ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอน ตอนเปลี่ยนนะครับ นี่ก็ยกฝานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับ อันนี้ ตัดฟันแล้วนะครับแก้ทรงฟันเลยนะครับคันนี้เพราะว่าเขาไปดัด ดัดให้งอนะครับไม่รู้ว่าจะไม่รู้ดัดทำไมนะครับ แล้วแต่สูตรนะครับนี่ก็เป็นรอย รอยแก๊สนะครับที่ เราดัดให้ตรงคืนนะครับ แล้วก็ตัดสูตรอู่ช่างเทคนะครับ ครับคันนี้ครับ บี ซี เจ็ดสิบ จี เดี๋ยวเราจะพามาดูตอน เปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ตอนประกอบนะครับ ว่าจะ ยากหรือง่ายนะครับ อะไรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนลูกปืนให้ดูนะครับ อย่างง่ายนะครับ นี่ก็ เจ้าของก็ไปซื้อ สปอกเก็ตมานะครับ เฟืองขับตีนตะขาบนะครับ ก็บางคนก็อาจจะเรียกว่าสเตอร์นะครับ บางคนก็เรียกสปอกเก็ตนะครับก็เรียกได้ครับ แต่ชื่อ ใน part อะไรนะครับเฟืองขับตีนตะขาบนะครับ ครับนี่ครับลูกปืน หกสามศูนย์ศูนย์ครับลูกปืนตะแกรงร่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างติเปลี่ยนให้ดูนะครับ ว่า เปลี่ยนยากหรือเปลี่ยนง่ายครับ อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ เจเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ สองตัวนะครับ ค้อนนะครับ จารบีนะครับ คณามุน เอามุน จะเปลี่ยนทีละข้างนะครับ อู้ฝุ่นเยอะครับ นี่ครับเดี๋ยวทำให้ดูช้าๆนะครับ
ลงចេញ
นี่ครับ แล้วก็งัดนะครับ ตรงตรงนี้ นี่ให้ นี่นะครับ ออกอย่างง่ายนะครับ แล้วก็ทาจาระบีนะครับ
ความลื่น
ต้องทาจาระบีทุกครั้งนะครับเวลาเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ทำให้มันขึ้นสนิมตรง แกนเกานะครับ เคาะลงไปให้เสมอนะครับ นี่ครับเคาะลงไปให้เสมอแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ห่อถุงเอาไว้นะครับเพราะว่าเราจะพลิกอีกข้างหนึ่งครับฝั่งนี้จะโดนลงดินนะครับจะโดนจะเปื้อนดินนะครับ อย่างง่ายนะครับเปลี่ยนลูกปืนตะแกรงร่อนนะครับ
ทำเองได้เลยครับ
ทำเองได้เลยนะครับแค่นี้ เพราะว่า บาง บางที่ก็หาตัวดูดหาอะไรใช้นะครับ ท่านจำนั้นนะ จำใจมือนะ บางที่ก็หาตัวดูดใช้นะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ แจเบอร์ยี่สิบสี่สองตัวครับ งัดขึ้นเลยนะไม่ต้องหาตัวดูดครับ เปลี่ยนง่ายนะครับพยายามเปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนทุกปีนะครับก่อนลงงานนะครับ เพราะว่าถ้าแตกปัญหาตามมาเยอะนะครับ แล้วนะครับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับ น่าดู โอ้ สั้นเลิกสั้นถ่ายคลิป บอลอะไรโจร บอลนี้เรา พับยางกันฝุ่นนะครับพับขึ้นนะครับ วาง เลย นี่ครับต้องพับยางพยางขึ้น
โบดเอ้ย
เสด็จบกรมเรียบร้อย ไป นะครับ ใส่ไปนะครับยก พร้อมๆกันนะครับ อันนี้จะใส่ยากนิดหนึ่งครับ ว่าจะต้องยกให้พร้อมกันนะครับ โดเตี้ยวนะพี่โดลึกติด ง่าย อืมรุ่นติดจนดอลจนดอลเลย เลี้ยเลี้ยรงเลย ทำไมทำไม นี่ครับตัวนี้นะจะใส่ยากนิดหนึ่ง เลี้ยราง โดลึกติด ลึกได้ดูเลี้ยเหย ดันดันดัน ไม่ดันรุนมั้งลึกดัน สั้นนั่น พอยังทำไมโดชับลิงนะปีก
โอเค
โดไม่รุนเล่นรุนอยู่อยู่ ชบชบชบ เด็ดเด็ดเด็ด
แต่มาเดี๋ยวแจ้งไว้
อืม เดี๋ยวถ่ายก่อน
บาทนะ
เห็นไหมครับ ตัวยาง ซีลยางนะครับ แต่ลักษณะนี้นะครับข้าวจะไม่ออกนะครับ
คันหนึ่งที่ลูกค้ามาผิด เลยเป็นติดประดูหนึ่งแล้ว
ถ้าใส่ ถ้าใส่ เอ่อแบบ
อร่อยหาหน่อย
ต้องใส่ลักษณะนี้นะครับ มีหลายคันนะครับใส่ผิดนะครับเวลาชักตะแกรงออกแล้วใส่ไหม ไป โอ้คุณเรียกอะไร นี่ครับ ยากันฝุ่นด้านในครับ เนี่ย ช่างฟ้าจะเปิดให้ดูครับ รุ่นดีด นี่นะครับ
ฟรี
ที่เราสอดไว้นะครับ แล้วเราก็ดึงลงมาครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย นะครับ
โอเค ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ ใส่ตะแกรงครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ลูกค้าสามารถทำเองได้นะครับ
ง่ายๆนะครับ
<laughs> ลูกค้าทำเองได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ทีมงานอู่ช่างเทคนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า ครับ ช่างเทคนะครับ Facebook วุฒิชัยผินสู่ครับ ช่างเทครอรับสายอยู่นะครับ รับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โทรตอนไหนก็ได้นะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาดูก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ สวัสดีครับ